สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MadamCat Tarot นะคะ อ่านไพ่กับมาดามแมวค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกด subscribe ในช่อง MadamCat Tarot นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ ส่วนถ้าเกิดใครคนไหนเข้ามาบ่อยแล้วนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านของเรานะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่า เขาเห็นอะไรแล้วนึกถึงเรานะจ๊ะ เขาเห็นอะไรแล้วนึกถึงเราค่ะ ตรงประเด็นเลยนะ ของที่เขาเห็นอาจจะเป็นของที่เราเคยให้ ของที่เราเคยทำมาด้วยกัน หรือว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยนะคะ จะเป็นสิ่งแวดล้อมใดๆก็ตามที่เขาเห็นก็ได้นะคะ แล้วก็มาดูกันเนาะว่าเขาจะนึกถึงเราเมื่อเขาเจอกับอะไรนะ วันนี้มีกองไพ่เลือก3กองนะคะ นี่กองที่1 กองที่2 แล้วก็กองที่3นะคะ ให้เพื่อนๆนึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ แล้วก็ทำสมาธิ หลับตาค่ะ ลืมตาได้ค่ะ เพื่อนๆกองไหนนะคะ ที่ดึงดูดสายตาเพื่อนๆที่สุดเลือกฟังที่กองนั้นนะคะ ใครที่ยังไม่มีสมาธินะคะ กด pause ได้นะคะ แล้วตั้งสมาธิใหม่นะจ๊ะ ใครที่เลือกได้แล้วนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ Old English Tarot นะคะ มาดูกันนะคะว่าเขาเห็นอะไรแล้วเขานึกถึงเรานะจ๊ะ วันนี้เราทำคลิปสั้นๆนะ ไม่ดูความสัมพันธ์นะคะ วันนี้มาดามเอาที่ประเด็นเนื้อๆเลยนะ เขาเห็นอะไรเรานึกถึงเรานะคะ อันนี้คือช่องสายเผือกนะคะ อะไรบางเรื่องเราก็ไม่สามารถถามเขาได้ตรงเนาะ เราก็มาเผือกกันในมิติที่5นะคะ มาดามทำบ่อยๆนะจ๊ะ <laughs> โอเค มาเพื่อนๆกองที่1นะคะ นึกถึงหน้าเขาส่งพลังงานให้มาดามนะคะ เดี๋ยวมาดามเข้าไปดูให้นะคะ เขาเห็นอะไรแล้วเขานึกถึงเรานะ ขอพลังงานนะคะ ให้มาดามนะ พลังงานจักรวาล พลังงานไพ่ Tarot นะ อุ้ยกระเด็นมาหนึ่งอ่านอะไรเนี่ย Ten of Wands นะคะ เห็นงานแล้วนึกถึงเราเหรอ <laughs> เพื่อนๆกับเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำงานด้วยกันหรือเปล่าคะ เวลาเขาเห็นงานแล้วเขานึกถึงเพื่อนๆนะ เพื่อนๆอาจจะเคยช่วยเหลือเขาด้านการงานหรือเปล่านะ เวลาที่เขานึกถึงคุณจะเป็นช่วงที่เขาเหงานะคะ ช่วงที่เขาอยู่คนเดียวนะ ช่วงที่เขารู้สึกอยู่เงียบๆตัวคนเดียวนะคะ มีสมาธิกับตัวเองนะคะ เขาก็จะเริ่มนึกถึงเพื่อนๆนะ อาจจะแบบอยู่ตัวคนเดียวแล้วนั่งทำงานนะคะ แล้วก็นึกถึงหน้าเพื่อนๆขึ้นมาเนาะ The Fool Nine of Cups นะคะ เพื่อนๆกับเขาอะค่ะ เคยมีโมเมนต์ที่ไปเที่ยวด้วยกันนะ ไปเที่ยวในที่นี้อาจจะแบบไม่ถึงกับต่างประเทศนะ จะไปเที่ยวใกล้ๆนะคะ ไปเที่ยวแบบตามป่าตามเขานะคะ หรือว่าไปสถานที่ที่แบบต่างจังหวัดนะ แล้วก็ไปเที่ยวกัน แล้วก็มีนึกถึง เขาจะนึกถึงเพื่อนๆเวลาที่เขาดื่มแอลกอฮอล์นะ เวลาเขากินเหล้าหรือเวลากินเบียร์นะคะ นั่ง drink คนเดียวนะคะ เวลาอยู่เหงาๆคนเดียวซื้อเบียร์มาหนึ่งกระป๋องนั่งกิน แล้วก็จะนึกถึงเพื่อนๆนะจ๊ะ แล้วก็นึกถึงโมเมนต์ที่เคยไปเที่ยวด้วยกัน หรืออาจจะเคยไปเที่ยวด้วยกัน แล้วก็ไปกินไปดื่มด้วยกันก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆเคยให้ของใช้ของเขานะคะ เขาอาจจะนึกถึงพวกของใช้จำพวกที่มันมีแสงไฟที่มันส่องได้ ไม่ว่ามันจะเป็นพวกแบบไฟฉายหรือว่าเป็นพวกแบบ ของที่มันมีไฟกระพริบก็ได้นะคะ มี flashlight ได้นะคะ หรือว่าเป็นพวกกระเป๋านะคะ กระเป๋าเดินทาง กระเป๋าใส่ของเล็กๆน้อยๆนะ หรือว่ามีสัตว์เลี้ยงนะคะ เขาอาจจะนึกถึงเพื่อนๆเวลาเขามองเห็นสัตว์เลี้ยงก็ได้นะ เพื่อนๆกับเขาอาจจะ เป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยง หรือว่าเป็นทาสแมวทาสหมาอะไรเงี้ยค่ะเหมือนกันนะ แล้วเขาก็รู้สึก เวลาเห็นสัตว์เลี้ยงของเขาเนี่ยเขาก็นึกถึงเพื่อนๆนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะเคยซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆที่แบบ ฝากให้สัตว์เลี้ยงของเขาก็ได้นะคะ มาดูกันต่อซิแล้วเขานึกถึงอะไรนะ ถึงอะไรอีกนะจ๊ะ Two of Swords นะคะ ไม่ได้นึกถึงมีดนะคะ <laughs> เขานึกถึงช่วงเวลาที่แบบอาจจะเคยไปเที่ยวไปตั้ง ถ้าเกิดเคยไปตั้งเต็นท์นะกลางป่าก็อาจจะนึกถึงเรื่องนั้นก็ได้นะคะ ว่าตอนสมัยที่ไปเที่ยวแบบออกแบบ outdoor กับเพื่อนๆนะคะ เขาก็อาจจะนึกถึงช่วงเวลานั้นนะคะ หรือว่าของใช้อย่างอื่นที่มีคมก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ในครัวเรือนนะคะ หรือของใช้ทำอาหาร หรือว่าของฝากนะคะ ของฝากจากสถานที่ที่ไปด้วยกันมาแบบไปไกลๆอะค่ะ ก็คือสมมติแบบเพื่อนๆเคยไปสถานที่ท่องเที่ยวไกลๆ แล้วก็ซื้อของฝากอะไรบางอย่างนะคะ มาให้เขาก็เป็นไปได้นะ อาจจะเป็นของฝากก็ได้นะคะ souvenir เนาะ อีกนะคะ อีก2อย่างนะ อะไรอีก Knight of Coins นะคะ นึกถึงช่วงเวลาที่ เพื่อนๆเคยเดินทางกับเขาไหม เคยขึ้นรถไปกับเขาไหมคะ ช่วงเวลาแบบเหมือนช่วงเวลาสงบที่อยู่บนรถยนต์อะไรเงี้ยค่ะ ช่วงเวลาสบายๆ เวลาเขาแบบ นั่งรถมาแล้วเขาก็เปิดเพลงสบายสบายเบาๆเขาคลอเสียงดนตรีอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะนึกถึงตอนที่เพื่อนๆนะนั่งเบาะข้างๆเขาอะค่ะ คือเป็นช่วงเวลานั้นประมาณนั้น แล้วก็อาจจะแบบได้ยินเพลงที่เคยแบบ มันเล่นตอนที่ช่วงที่เพื่อนๆนั่งไปกับเขา แล้วพอเขาอยู่คนเดียว แล้วเขาเป็นอยู่บนรถคนเดียว แล้วเพลงนั้นมันดังขึ้นมาพอดี เขาก็จะนึกถึงช่วงเวลานั้นนะคะ อ่ะ อีกใบหนึ่งนะจ๊ะ นี่สั้นๆนะ Eight of Wands นะคะ เขา เห็นข้อความที่เขาเคยส่งให้เพื่อนๆนะคะ เขาก็จะเปิดข้อความเหล่านั้นกลับขึ้นมาดูอ่านซ้ำๆอีกที แล้วก็จะนึกถึงเพื่อนๆนะคะ มันเป็นอารมณ์ประมาณว่าช่วงนี้อาจจะแบบ อยากจะส่งข้อความ อยากจะคุยด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังคุยกับเขาอยู่นะคะ เขาก็อาจจะแบบ ทันทีที่เขานึกถึงเพื่อนๆหรือคิดถึงเพื่อนๆเขาก็จะส่งข้อความมาหา แต่ถ้าช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ติดต่อกันหรือไม่ได้คุยกัน เขาก็อาจจะนั่งรื้อข้อความเก่าๆนะคะ มาเปิดดูเปิดอ่านแล้วก็มีความสุขนะ ข้อความไหนที่มีความสุขเขาก็จะอ่านมันซ้ำๆนะคะ กองที่1ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้เราทำคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่าพอดีมาดามอยู่ในสถานที่ทำงานเนาะ ทำคลิปยาวไม่ได้นะจ๊ะ จะมีเสียงคนเปิดประตูนั้นนู่นนี่นิดนึงนะคะ ยังไงถ้าเกิดชอบการอ่านไพ่สไตล์มาดามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ มีอะไรคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ Vice Versa Tarot นะจ๊ะ มาดูกันนะว่าถ้าเกิดเขาเห็นอะไรนะคะ แล้วทำให้เขานึกถึงเพื่อนๆนะจ๊ะ มาดูกันนะ วันนี้เราทำคลิปสั้นๆเนาะ พอดีมาดามอยู่นอกสถานที่นะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ ขอพลังงานให้มาดามนะคะ เพื่อนๆนึกถึงหน้าเขาคนนั้นไว้นะคะ แล้วก็ส่งพลังงานมาให้มาดามนะ มาดามจะเข้าไปดูให้นะคะว่าเขาเห็นอะไร แล้วเขานึกถึงเพื่อนๆนะจ๊ะ เรื่องบางเรื่องเราก็ถามโดยตรงไม่ได้นะ แล้วก็เผือกกันในแบบมิติที่5นะคะ มาสายเผือกนะคะ มาเจอกันหน่อยนะ <laughs> มาดามก็ชอบทำบ่อยๆ เขานึกถึงอะไรแล้วเขาคิดถึงเพื่อน เอ้ย มัวละ เขามองเห็นอะไรหรือเขาเห็นอะไรแล้วเขาทำให้เขานึกถึงเพื่อนๆนะคะ มา ขอสมาธิให้มาดามนะ เขาเห็นอะไรแล้วเขานึกถึงเพื่อนๆนะคะ เขาเห็นอะไรแล้วเขานึกถึงเพื่อนๆกองที่2 สามเหรียญ เอ้ยไม่ใช่สิ สามไม้เท้านะคะ ในมือถือลูกโลกนะคะ เขาน่าจะ รอคอยช่วงเวลาที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆนะ ช่วงนี้อาจจะอยู่ไกลกันเนาะ แล้วเขาก็เข้าไปมองโปรไฟล์นะคะ ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็นึกถึงเพื่อนๆ อันนี้เขาเรียกว่าเห็นแล้วนึกถึงหรือเปล่า ไม่ใช่คิดถึงแล้วเข้าไปส่องหรือเปล่า อันนี้เขาเรียกว่าคิดถึงแล้วเข้าไปส่องเนาะ นั่นแหละค่ะ เขาเสพติดการดูสิ่งต่างๆในโซเชียลมีเดียของเพื่อนๆนะคะ ขออีกนะ The Star นะคะ เขากับเพื่อนๆน่าจะเคยมีโมเมนต์ที่แบบ ไปทานอาหารไปทานเครื่องดื่มกันนะคะ เครื่องดื่มอะไรสักอย่างนะ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกสดชื่นนะคะ เขาอาจจะนึกถึงเรื่องราวประมาณนั้นนะ สมัยที่ไปกินไป ดื่มนะคะ อาจจะมีช่วงดินเนอร์ใต้แสงเทียนนะคะ หรือว่าทานข้าวเย็นด้วยกันนะคะ ก็ทำให้เขารู้สึกถึงเรื่องราวช่วงนั้นนะ หรือว่าเขากับเพื่อนๆอาจจะเคยไปสถานที่ที่เป็น ริมน้ำก็ได้นะคะ จะเป็นชายทะเลนะ ริมทะเล หรือว่าเป็นแม่น้ำลำธารนะคะ อะไรก็ได้ พอเขาเห็นสถานที่นั้นๆ เห็นน้ำเห็นทะเลอะไรอย่างนี้ เขาก็จะนึกถึงเพื่อนๆนะคะ หรือแม้แต่เห็นดาวบนท้องฟ้าตอนกลางคืนนะคะ เพื่อนๆอาจจะเคยมีโมเมนต์ดูดาวด้วยกันก็ได้นะคะ เขาก็เห็นดาวบนท้องฟ้า เขาก็นึกถึงเพื่อนๆเหมือนกันนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่เกี่ยวกับตอนกลางคืน หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพื่อนๆเคยไปปล่อยนกปล่อยปลาหรือไปทำบุญกับเขาหรือเปล่าคะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลานั้นที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขานึกถึงเพื่อนๆนะ เหมือนการปล่อยนกปล่อยปลา แต่เน้นว่าน่าจะเป็นการปล่อยปลามากกว่านะจ๊ะ มาดูกันต่อนะ แล้วเขาเห็นอะไรแล้วเขานึกถึงเพื่อนๆอีกนะคะ สี่ดาบนะคะ เขานึกถึงช่วงเวลาที่ตอนที่เขาไม่สบายนะ แล้วเขาก็ต้องการการพักผ่อนนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะเอาอยู่เอายามาคอยดูแลนะคะ take care เขานะ ก็ทำให้เขานึกถึงช่วงเวลา moment นั้นนะคะ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกสบายใจเนาะ มาดูต่อกัน หรือว่าถ้าช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะคุยกับเขาน้อยลง เขาก็อาจจะนึกถึง moment ตอนสมัยที่ได้คุยกันมากกว่านี้นะคะ8ถ้วยนะคะ น่าจะมีระยะทางระหว่างกัน ระหว่างเพื่อนๆกับเขานะคะ เขานึกถึงโมเมนต์ตอนที่เคยได้อยู่ใกล้กันมากกว่านี้นะ ตอนนี้อยู่ไกลกันก็ทำให้เขารู้สึกเหงาเหวว้านะคะ เขานึกถึงช่วงเวลาที่อยู่ใกล้กันกับเพื่อนๆมากกว่านี้นะ จะมีเสียงดังนิดนึงนะคะ ห้องข้างๆเขาทำการก่อสร้างกัน เก้าไม้เท้านะคะ เขานึกถึงเวลาเขาทำงานนะคะ เขาจะนึกถึงเพื่อนๆ เพราะว่าเหมือนกับว่าเพื่อนๆกับเขาเคยฟันฝ่างานหรือภาระงานหนักๆมาด้วยกันนะคะ เขาก็จะรู้สึกนึกถึงตอนสมัยที่เพื่อนๆเคยอยู่ข้างๆเขาแล้วก็คอยช่วยเหลือเขาเรื่องการงานนะจ๊ะ หรือเขาอาจจะนึกถึงช่วงเวลาที่เพื่อนๆเคยหยิบยื่นนะคะ ไมตรีจิตนะ หรือว่าหยิบยื่นน้ำใจให้กับเขาตอนสมัยที่เขาต้องการคนช่วยเหลือนะคะ เพื่อนๆน่าจะเป็นคนที่คอยแบบ support เขามาโดยตลอดนะคะ เพื่อนๆเคยให้เสื้อผ้าเขาไหมมันมีหลายๆภาพที่ทำให้มาดามรู้สึกถึงแบบเสื้อผ้าอะไรเงี้ย ถ้าเพื่อนๆเคยให้เสื้อผ้าหรือเคยให้แบบของใช้นะคะ ส่วนตัวนะ ไม่ว่ามันจะเป็นแบบผ้าพันคอ ถุงมือนะคะ หรือว่าแม้แต่รองเท้าอะไรพวกนี้ค่ะ มันมีความเป็นไปได้ว่าเขาเห็นของพวกนั้นนะ แล้วเขาก็นึกถึงเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆเคยให้ของขวัญอะไรกับเขา เขาก็จะรู้สึกถ้าเกิดหยิบจับของขวัญนั้นนะ เขาก็จะรู้สึกถึงความรัก แล้วก็รู้สึกถึงความคิดถึงเพื่อนๆนะ อาจจะเป็นแก้วก็ได้นะคะ เพื่อนๆอาจจะเคยให้แก้วน้ำเขาหรือเปล่านะ เขาก็จะรู้สึกแบบเวลาใช้แก้วนั้นกินอาหารหรือกินน้ำเนี่ย เขาก็จะนึกถึงเพื่อนๆขึ้นมาทันทีนะคะ สองเหรียญนะคะ ริมน้ำนะ ความเป็นไปได้ที่เพื่อนๆกับเขามีความเกี่ยวข้องกันกับน้ำจริงๆแหละ อาจจะเป็นด้วยสถานที่อยู่ที่ทำงานหรือว่าที่ที่เคยไปมาด้วยกันนะคะ มันมีความเกี่ยวข้องกับน้ำแล้วเขาก็รู้สึกคิดถึงอะค่ะ มีเรือด้วยนะ ไม่รู้ว่าเคยไปล่องเรือกันด้วยหรือเปล่านะคะ นั่นก็คือสิ่งที่เขาคิดถึงเหมือนกันนะ ในบางบริบทแล้วก็บางพลังงานของแต่ละคนนะคะ แต่ละคนก็จะแบบไม่ค่อยเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็พลังงานรวมๆนะจ๊ะ Knight of อัศวินถ้วยนะคะ นึกถึงช่วงเวลาที่เคยไปไหนมาไหนด้วยกันนะ อาจจะเคยเดินทางด้วยกันนะคะ นั่งรถยนต์พาหนะด้วยกันนะคะ เขาก็นึกถึงช่วงเวลานั้นเนาะ มันมีความเกี่ยวข้องกับกลางคืน มันมีไพ่กลางคืนมา 2-3 รอบแล้ว แสดงว่าอาจจะเป็นโมเมนต์ดีๆตอนแบบกลางคืนนะคะ High Priestess นะคะ เกี่ยวข้องกับกลางคืนจริงๆ น่าจะเคยมีโมเมนต์ที่แบบไปไหนมาไหนด้วยกันกลางคืนนะคะ หรือว่าเสื้อผ้า เสื้อผ้าก็เป็นไปได้นะ ของสวยๆงามๆ เสื้อผ้าเครื่องประดับ ไม่รู้ว่าเขาเคยให้ของกับเพื่อนๆที่เป็นพวกเสื้อผ้าเครื่องประดับของใช้อะไรหรือเปล่า หนังสือก็เป็นไปได้นะคะ แต่มันเป็นของที่ให้อะค่ะ แล้วก็ทำให้เขารู้สึก นึกถึงเพื่อนๆ นึกถึงวันเวลาที่มีร่วมกันเนาะ แล้วก็น้ำหอมก็ได้นะคะ น้ำหอมของปรุงแต่งนะคะ ร่างกายนะคะ กลิ่นอะไรพวกนี้ค่ะ น้ำหอมอาจจะไม่ใช่แบบว่าน้ำหอมแพงๆก็ได้นะ อาจจะเป็นแบบ hand cream นะ ครีมทามือ ครีมทาตัวอะไรพวกนี้ก็ได้ค่ะ เป็นไปได้นะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆกองที่2นะคะ วันนี้เราทำคลิปสั้นๆนะคะ ก็ถ้าชอบสไตล์การอ่านไพ่ของมาดามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ในช่อง MadamCat Tarot นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ Dreaming Way Tarot นะจ๊ะ วันนี้เราก็มากับคำถามของเรานะคะว่า กล่องนี้มันแน่นมากเลย เขาเห็นอะไรแล้วเขาคิดถึงเพื่อนๆกล่องที่3นะคะ วันนี้จะมีเสียงดังนิดนึงนะ มาดามอัดคลิปนอกสถานที่นะคะ ในที่ทำงานเนาะ มันก็จะมีเสียงคนเปิดประตูเยอะแยะมากมายเนาะ สถานที่ทำงานของมาดามนะคะ ประตูมันจะหนักมากนะจ๊ะ จะมีคนเปิดคลืดคลาดตลอดเวลาเนาะ โอเค มาได้ มาขอพลังงานนะคะ ให้มาดามนะคะ จากเพื่อนๆกองที่3นะคะว่า เขาคนนั้นที่เพื่อนๆกองที่3นะคะ คิดถึงนะคะ เขาเห็นอะไรแล้วเขานึกถึงเพื่อนๆนะจ๊ะ <laughs> เรื่องบางเรื่องเราก็ถามเขาไม่ได้เนาะ เราก็มาเผือกในแบบมิติที่5ของเรานะคะ ไปดูกันนะ เขาเห็นอะไรแล้วเขานึกถึงเพื่อนๆกองที่3นี้นะคะ ขอพลังงานให้มาดามค่ะ ดูได้ทุกสถานะนะ เพื่อนกัน ครอบครัว หรือว่าคนรัก หรือว่าคนคุยนะคะ คนที่จากกันไปแล้วนะคะ แยกกันไปแล้วก็ได้นะคะ Nine of Cups นะคะ ช่วงเวลาที่ไปกินดื่มสังสรรค์ด้วยกันนะคะ ช่วงเวลามีความสุขนะ หรือทุกครั้งที่เขาดื่มแอลกอฮอล์เขาก็จะนึกถึงเพื่อนๆนะคะ The Star นะคะ เครื่องดื่มจริงๆแหละ เพื่อนๆน่าจะเคยไปดื่มอะไรกับเขามาก่อนนะคะ แล้วเขาก็นึกถึงช่วงเวลานั้นนะคะ หรืออาจจะเป็นของที่เพื่อนๆให้อะค่ะ ไม่ว่าของนั้นมันจะเป็นของฝากนะคะ จากสถานที่ท่องเที่ยวนะ สถานที่ที่ไปแบบเพื่อนๆอาจจะไปแถวแบบริมน้ำชายทะเลต่างประเทศนะคะ แล้วก็ซื้อของฝากกลับมาให้เขานะคะ ซึ่งของฝากพวกนั้นมันก็จะทำให้เขาระลึกถึงเพื่อนๆนะคะ เครื่องแต่งกายก็ได้นะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเสื้อนะคะ หรือแม้แต่โบนะ หมวกก็ได้นะคะ เป็นของที่ทำให้เขานึกถึงเพื่อนๆนะจ๊ะ ดูต่อนะ อุ้ยกระเด็นเลยอันนี้แรงมาก Death นะคะ <laughs> ถ้ามี Death มาเนี่ยก็แสดงว่าเขานึกถึงช่วงเวลาตอนที่เพื่อนๆกับเขาอะค่ะ ได้แบบ ตัดสินใจอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นะ ไม่ว่าจะเป็นการเลิกจบความสัมพันธ์กันไปนะคะ หรือเปลี่ยนสถานะความสัมพันธ์นะคะ เขานึกถึงช่วงเวลานั้นนะ มันคงยังอยู่และฝังอยู่ในใจเขาค่อนข้างเยอะเลยนะ หรือไม่ก็เป็นอุปกรณ์ของมีคมอะไรนะคะ เพื่อนๆอาจจะเคยซื้อแบบ มีดที่มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ เหมือนแบบ ของที่ระลึกก็ได้นะคะ ของมีคมที่เป็นของที่ระลึกที่มัน ซื้อมาฝากเขาได้นะคะ ได้ทุกอย่างเนาะ ดูสิต่อ Six of Wands นะคะ มันเคยมีโมเมนต์ที่เพื่อนๆกับเขาเคย ทำด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์งานหรือว่าการทำงานอะไรสักอย่างอะค่ะ แล้วงานนั้นมันประสบความสำเร็จอะค่ะ โมเมนต์นั้นน่าจะเป็นโมเมนต์ที่เขายังจำไม่ลืมเลยนะ ความรู้สึกที่มันมีความสุขตอนที่สิ่งที่ทำด้วยกันมันประสบความสำเร็จนะคะอ๋อแล้วก็ขยาย Death อีกอย่างหนึ่งนะ เขาอาจจะชอบอะไรที่เพื่อนๆให้เขาแล้วมันเป็นสีแบบเข้มๆสีดำๆก็ได้นะคะ ของที่มันเป็นแบบ ออกแนวแบบดูแมนๆหน่อยอะดูแบบสี black ๆอะค่ะ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่เขาชอบนะ Justice นะคะ มันมีเครื่องประดับจริงๆแหละ มันเป็นของประดับอะค่ะ เป็นของที่ระลึกอะไรสักอย่างอะค่ะ Four of Swords นะคะ เขาอาจจะเคยมี มันมีเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ยเห็นไหม มันมีความแบบเสื้อผ้าปลอกแขน ถุงมือ เครื่องประดับเนี่ยแหละเยอะแยะมากเลย เพราะดูสังเกตจากด้ามดาบอะค่ะ มันมี decoration ค่อนข้างเยอะอะค่ะ แสดงว่าเพื่อนๆกับเขาเนี่ยมี decoration เนาะ คือเพื่อนๆกับเขาน่าจะเคยแบบเวลาไปเที่ยวไหนเงี้ย ก็แบบมันมี souvenir ของที่ระลึกเนาะ แล้วก็เป็นของที่มันสามารถเอามาประดับบ้านก็ได้ เอามาใช้ก็ได้อะค่ะ แล้วเขาก็ซื้อ แล้วเพื่อนๆก็ซื้อไปฝากเขา แล้วเขาก็ยังเก็บมันไว้ แล้วเขาก็รู้สึกแบบ มีความสุขทุกครั้งที่ได้หยิบสิ่งเหล่านี้เข้ามาดูนะจ๊ะ ไปต่อสิ The Sun นะคะ ดอกไม้นะ มีอะไรที่เกี่ยวกับดอกไม้ไหมคะ ของใช้ส่วนตัวที่มีดอกไม้ ลายดอกไม้นะคะ ขนมก็ได้นะ เพื่อนๆเคยซื้อขนมอะไรไปฝากเขาหรือเปล่า แล้วเวลาเขาเห็นขนมชนิดนี้ขายในร้านเนี่ย เขาก็จะรู้สึกชอบเลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีลูกกับเขานะคะ หรือว่าเขามีลูกติดนะคะ หรือเพื่อนๆมีลูกติดนะ ทุกครั้งที่เห็นเด็กนะคะ เขาก็จะนึกถึงเพื่อนๆนะคะ หรือว่าถ้ามีลูกติดแล้วก็ทุกครั้งที่เพื่อนๆกับเขาอะค่ะ ดูรูปลูกๆของกันและกันนะ ก็จะรู้สึกแบบคิดถึงกันและกันมากเลยนะคะ Four of Cups นะคะ มีอะไรเกี่ยวกับถ้วยไหม แก้วน้ำนะคะ แก้วน้ำที่แบบไปซื้อแล้วไปฝากเขาก็ได้นะคะ แก้วเหล้า แก้วเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แก้วน้ำนะคะ ได้นะ ของขวัญจับฉลากปีใหม่ยังได้เลยนะ ที่เป็นพวกของที่ใช้ใน ร้านอาหาร ในห้องอาหารนะคะ Seven of Swords นะคะ เพื่อนๆเคยมีแบบแอบให้ของอะไรเขาโดยที่ไม่ให้คนอื่นรู้ไหม มีแบบว่าแอบให้ของขวัญเขาอย่างเงี้ยนะ หรือว่าของที่แบบให้โดยที่ไม่ได้บอกชื่อว่าเนี่ยมาจากฉันนะ แต่เขาน่าจะรู้ว่ามันมาจากเพื่อนๆนะสิ่งนี้ก็ทำให้เขารู้สึกแบบเก็บมันไว้อะแล้วรู้สึกดีอะค่ะ อาจจะเป็นขนมนมเนยไปวางไว้บนโต๊ะออฟฟิศแล้วก็เขียนว่าสู้ๆนะอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้ลงชื่อนะคะ เขาก็รู้แหละว่ามาจากเพื่อนๆ แล้วเขาก็รู้สึกแฮปปี้ทุกครั้งที่นึกถึงมันเนาะ
หรืออาจจะเป็นพวก ข้อความรหัสลับที่ส่งหากันหรือเปล่าคะ อย่างเช่นเขาอาจจะส่งรหัสลับหรือพิมพ์รหัสลับอะไรสักอย่างลงโซเชียลมีเดียแล้วก็ต้องการสื่อความหมายนั้นให้กับเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆเคยทำแบบนั้นนะคะ ส่งแบบเหมือนโค้ดลับอะค่ะ แล้วก็ให้เขารู้แค่คนเดียวอะเขาอาจจะเข้าไปมองข้อความนั้นบ่อยๆ แล้วก็นึกถึงเพื่อนๆ ก็เป็นไปได้นะคะ ลองเข้าไปเช็คนะว่าเขามีโค้ดลับรหัสลับอะไรหรือเปล่านะจ๊ะ
ผ้าพันคอก็ได้นะคะ ผ้าพันคอก็ มีความเป็นไปได้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเคยให้ผ้าพันคอกับเขาหรือเคยใช้ผ้าพันคออะไรก็ตามเนี่ยที่แบบ เพื่อนๆอาจจะเคยไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ใส่เสื้อผ้านะคะ ใส่ผ้าพันคอสวยๆนะ ทุกครั้งที่เขาผ่านร้านเสื้อผ้าแล้วเขาเห็น ของสไตล์ประมาณนี้เขาก็จะนึกถึงเพื่อนๆได้เหมือนกันนะจ๊ะ โอเค กองที่3ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ วันนี้เราทำคลิปสั้นๆนะ ถ้าชอบการอ่านไพ่สไตล์มาดาม อย่าลืมกด subscribe ในช่อง MadamCat Tarot นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ ก็มีความสุขกันนะ กับเพื่อนๆทุกกองเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ